คอนเสิร์ตใหญ่ของพี่โป้ yokeeplayboy นะครับวันนี้เราจะพาไปชมความสนุกของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยห่างหายจากการจัดนะครับเกือบ สาม ปีนะครับเพราะสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างหลายที จนได้บรรจวบเหมาะกลับมาจัดอีกครั้งนะครับต้องบอกว่าพี่โป้เนี่ยขนเพลงฮิตมากมายนะครับนับตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับพร้อมแขกรับเชิญมากมายกับนักดนตรีชั้นยอดนะครับที่เคยร่วมงานกับพี่โป้นะครับ นับตั้งแต่พี่นรเทพมาแสนนะครับพี่นอวงพอสนั่นเองนะฮะรวมถึงพี่บอยไตนะครับกับทีม Today Go Kid แล้วก็มีลูกว่าพี่จิกานะครับแล้วก็พี่วิน Squid Animal รวมถึงสมาชิกยุคก่อตั้งอย่างปาเดและพี่เฟาซีนะครับ ต่างมาเซอร์ไพรส์ทำให้แฟนๆเนี่ยอิ่มเอมใจไม่แพ้กันนะครับผมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ต้องบอกว่าพี่โป้เนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวนะครับเพราะไม่คิดว่าจะมีแฟนๆที่รักเขาขนาดนี้นะครับผมนะฮะรอคอยมานานแสนนานต้องบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยคอนเป็นคอนเสิร์ตที่อิ่มเอมหัวใจมากที่สุดคอนเสิร์ตหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ผมเนี่ยจะนำความบันเทิงสนุกๆนะครับรวมถึงคลิปดีๆนะครับมาฝากทุกท่านนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
มันยิ่งกว่ารางวัลทุกรางวัลนะครับ ให้ดูให้คุณรู้ไว้ว่าผมมีความสุขมาก